ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้หมู่แอ๋มลาวก็ทักมาบอกว่า ลาวเนี่ยติดประชุม บ่ได้เลิกง่ายว่าซั่น หมู่เท่หากับข้าวให้กินแหน่ เป็นหยังลาวคือคิดว่าผมต้องมีเงินนั่นนี่ ผมสิมีเงินมาแต่ไสเนาะ ก็บ่เป็นหยัง หมู่เท่สิบ่เฮ็ดให้ผิดหวัง ต้องไปงัดเงินของเฮาออกมาก่อน มาสะสมไว้พี่น้อง ไป นี่แหละครับ นี่ แค่นี้ โอเค ได้มาแล้วเงิน เดี๋ยวมื้อนี้หมู่เท่จัดให้ อยากกินอิหยัง จัดไปพี่น้อง
ก่อนอื่นเลยครับ เราต้องมาหุงข้าวถ่าหมู่แอ๋มก่อน ปกติหมู่เท่สิกินข้าวเหนียว แต่มื้อนี้กินพร้อมหมู่แอ๋ม จัดไปข้าวเจ้าก็ได้ครับ ทีแรกก็ว่าสิเฮ็ดเมนูเองแหละ แต่ย้านมันบ่ทัน เพิ่นว่ามีข้าวราดแกงเปิดใหม่ เราต้องไปลองเบิ่งซะแล้วว่ามันสิเป็นจั่งใดครับผม
ถุงหนึ่งครับ ใส่ถุงนะครับ ที่ความก็ได้ครับ
ได้กับข้าวมาแล้วสองถุง เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง แต่เราอยากเฮ็ดให้หมู่แอ๋มประทับใจ จัดน้ำปั่นให้อีกสองแก้ว แบบเด็ด
เป็นไงครับ เลิกงานแล้วบ่
ใช่แล้ว
โอ้โห ไง เมื่อยอยู่บ่
กว่าจะเลิกงาน ได้กินเหรอ
นั่งรอเลย นั่งรอเลย โอเคไหม เดี๋ยววันนี้จัดให้ โอเคไหม
ฮะ
เดี๋ยววันนี้จัดให้
ให้แอ๋มนั่งรอ
ใช่ เดี๋ยวเราจัดให้เอง
โอ้โห
โอเค
โอเค
เป็นจั่งใดครับ มื้อนี้เฮาเป็นพ่อบ้านที่อบอุ่นเด้ เตรียมข้าวเตรียมน้ำให้หมู่แอ๋ม ตักข้าวให้พร้อม ย้านบ่อิ่ม ตักให้บักหลายเลย แบบเด็ด
หิวข้าวแล้วจ้า
จัดไปครับ
โอ้
เฮ็ดเองเนี่ยนี่ เฮ็ดเอง
หาลาบก็ไม่ช้านะ
รู้อยู่ครับว่าหิว กะถ่าแหน่จักหน่อย คนกำลังเตรียมอยู่
ทำไมเยอะจังเลย
มีเครื่องดื่มด้วย
เป็นจั่งใดครับ บริการให้ดีปานนี้ ปานนั้นยังว่าบ่ฮักอยู่
กินข้าวหลายๆ เด้อ กินข้าวหลายๆ เด้อ น้ำหอมคือหอมแท้ ใส่อีหยังนี่ น้ำหอมกลิ่นใหม่บ่นี่
เดี๋ยวบอก
บ่
กินข้าวก่อน
โอเค จัดไป
ซื้อร้านไหนอ่ะ
โอ้ย เฮ็ดเองเอาเนาะ
นี่แหละครับ ชีวิตคู่แบบเรียบง่าย แค่ได้ใช้ชีวิตนำกันตลอด มันก็มีความสุขแล้ว ความโชคดีของเฮาทั้งสองครับ ที่ได้เฮ็ดงานใกล้กัน กินข้าวนำกันเกือบทุกคาบ เช้า เที่ยง เย็น กินนำกันตลอด นี่แหละความสุขของชีวิตคู่
ตอนเย็นทำให้กินอีกได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
เออ รอนะ
อือหือ
พูดแล้วนะ พูดแล้วนะ
แล้วต้มมาม่าให้กินครับ
มาค่ะ มาป้ายยาน้ำหอมนะคะทุกคน ตอนเที่ยงหมู่เท่บอกว่าหมู่แอ๋มตัวหอมมาก ใช้กลิ่นน้ำหอมตัวใหม่เหรอ เอ้ย เดี๋ยวก่อนที่จะไปรีวิว เดี๋ยวแอ๋มไปเปลี่ยนชุดก่อนละกันนะคะทุกคน รอแป๊บ รอแป๊บ มาค่ะทุกคน ทีนี้จะมารีวิวน้ำหอมนะคะ ที่เพิ่งได้มาใหม่เลย ถ้าผู้ชายทักก็คือหอมจริง ขออนุญาตรีวิวนะ วิกตอเรียแพลตินัม กลิ่นนี้คือแบบโอ้โห ไฮโซไฮใจที่สุด บอกเลยตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไฮโซ เหมาะสำหรับกับคนที่แบบว่าออกสังคม
อิหยังวะ
หอมไหม
หอมใช่ไหมกินน้ำหอมเลย
หอม หอมมากทุกคน
อือหือ
หอมไฮหอมแบบ
อือหือ
ปลายนี่คือหอมสุดๆ อันนี้ก็คือมอบความไฮโซไฮใจก็คือมอบให้วิกตอเรียแพลตินัมนะคะทุกคน ราคาจับต้องได้แบรนด์น้ำหอมพลอยชลบุรีนะคะ พร้อมซองนะคะ รอบนี้พร้อมซองนะจ๊ะทุกคน น่ารักมากให้กลิ่นหอมสุด ตัวนี้ก็คือ signature ของร้านเพิ่งออกมาใหม่เลยแอมก็ตำมาแล้วนะคะ ต่อไปกลิ่นออมเมียออมเมียจะให้ความแบบนุ่มละมุน คุณหนูแล้วก็ไฮโซไปปลายแอมคิดว่ากลิ่นนี้นะ ปนความเซ็กซี่ ปนความไฮโซ แอมแนะนำทั้งสองกลิ่นเลยนะคะทุกคน แม่แม่พี่ๆต้องมีติดบ้านไว้ทั้งสองกลิ่น เพราะว่าบางวันเราก็อยากคุณหนู บางวันเราก็อยากไฮโซแม่ แอมแนะนำเลยค่ะทุกคนค่ะ ตัวนี้นะคะออกใหม่เลยแอมตำมาแล้วทุกคนอย่าลืมตำนะกลิ่นหอมแบบหอมจริง หอมไหมคะหมูเท่
หอมมากครับ
ชอบกินไหนเธอชอบกินไหนอะเธอชอบกินไหน
อืม
ที่เดินหักเราอะ
ใช่นี่ตัวนี้เลย
เนี่ย ผู้ชายชอบ
อือหือ
ผู้หญิงผู้ชายฉีดได้นะ หมูเท่ล่าสุดแย่งไปฉีดแล้วฝากไว้ด้วยนะคะ น้ำหอมพลอยชลบุรีแนะนำเลยค่ะ ผู้สาวทหาร confirm